ก่อนน้อง โอ้ย โอ้ย หนอ เปิ้นว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าฟ้าห้องขวมขวมหนองคายสมอนได้ได้ฮ้อนนำได้ยินฟ้าห้องนำทั้งเวียงจันทน์ลานสร้างสองข้างต่อฝั่งโขงฝนหวย ลง เอ้ย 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 เออพี่น้องเพราะมันเดือนสิบเอ็ดถึงวันเพ็ญสิบห้าคำทวนไตรมาสในซ้ำว่าทำเจ้าสั่งสอนมือนี้เด้อมือในเด้อตั้งก่อนสิบห้าคำวันเพ็ญเป็นเวลา พุทธองค์อยู่ดาวดึงฟ้ามนุษย์สาสุนไตใส่โยห้องโอทั้งหน้าโคคุณนาคน้ำสู้กับแผ่นดินสัตว์อยู่ใต้ตลอดสิ้นโลกลุมซุ่มมนุษย์ตลอดเดือนรักษาได้พบกันวันนั้นบนสวรรค์เทิงฟ้าเทวดาหนึ่งลำผู้มีโทษมีกรรมอยู่หน้าโลกขุมที่หาสิมาพอพุทธองค์หน้าเกาหางฟาดฟงพื้นแผ่นนาโป ตูดบังไฟใสโย กันวันนั้นอรหันรอถาภาษาถาดันดงเสด็จลงสู่ใต้ พนมไหวละมัสการเมื่อนี้ท่านสิเปิดโลกทั้งสามมีสวรรค์มีนรกและโลกคนภายไทยพากันย่อมือไหวประจอมทำลำคาเสด็จลงจากฟ้า พากันไหว ผู้เจ้าองค์ ท่านเสด็จลง เออเออ เออ นา แล้วพี่น้อง เอาสนิทซะก่อนน้องเดี๋ยวไป